จะได้ยาก
สวัสดีครับพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลครับ มื้อนี้มาเก็บบักม่วง บักม่วงหยังก่อยเวียง
ผมม่วงไอ้ไอ้นี่ครับ
บักม่วงไอดีครับเพิ่นว่า
ม่วงพันดีได้นี่
ผมก็บ่ อืม
บ้านเฮาบ่มีเด้อครับ
บ่มีแล้วครับบักม่วงไอดี
ยากเลยบ้านเฮาบ่มีอยู่บ้านเฮามีแต่ม่วงป่า
เขาให้เอาไม้มาใส่เอามุดเอาครับมื้อนี้
มุดเอาครับมุดเอาเลย อยู่บ้านก็มุดประจำอยู่แล้ว
มุดหยัง
มุด
<laughs> มุดป่าหาหน่อไม้
อาหารหน่อไม้จะคิดหลายครับ
เออเออ <laughs> นี่แหละครับคือวิธีครับเบิ่งไอ้เวียงเพิ่นนั่นแหละครับเพิ่น
เอ อ การทำงานทำการครับ
เด็ดเอาครับ
การหาเงินหาคำ
เฮาก็ใส่นี่แหละครับกรรไกรและหนีบพร้อม เอาบ่ถึง เบ็ดเอาจั่งซั้นแหละครับเอาบ่ถึงต้นมันก็บ่ได้สูงหรอกครับ แต่ว่ามันหัก
แล้วเราประมาณสองเมตรกว่า
อืม
บังเอิญเลยห้องกับสูงหลายสูงเกินหลาย
บักม่วงพันธุ์นี้มันบ่ค่อยจับหมากหรอกครับนี่เป็นกอดอเกเดนี่ หมากมันน้อยครับ นี่ครับบักม่วงเบิ่งพุ่นน่ะพ่อเอกเพิ่น
โอเคครับ
เก็บแล้วก็มาใส่กระซิมนี่แหละ
ลูกหนึ่งยี่ลูกหนึ่งห้าเช็คครับ
แพงครับบักม่วงตัวนี้แพงกว่าบักม่วงมายาอีกครับ
ตีเป็นเงินไทยก็ กินบ่ได้เลยครับ
คูณสิบเบิ่งตอนนี้น้อยเวียง
ห้าสิบ
เออหน่วยละห้าสิบบาทล่ะ
เวลาห้าสิบบาทคนเดียว
โดยประมาณครับนี่แหละครับ เพิ่นจะไปบ่มครับนี่นี่นี่คือซุ้มที่มันสุกครับ
อยู่เมืองไทยห้าสิบบาทครับ
อ่านี่คือซุ้มที่มันสุก
กากินเลยอยู่เมืองไทยเลย
หน่วยละห้าสิบแล้วครับนี่กล้ากินก็กินครับพี่น้อง
ตอนนี้หน่วยละห้าสิบเลย
อืม นี่คือหมากสุกมัน
ห้องกากรถคนไทยห้อง
บ้านเฮาบ่กล้ากินหรอกครับหน่วยละห้าสิบแต่โลละห้าสิบก็เตะถิ่มแล้วบ้านเฮานะ
แพง แพงบ่แห้งแล้ว
แพงครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็บักม่วงเชอรี่ครับตัดตบแต่งกิ่งมันเบิดแล้วล่ะ นี่นะครับวิธีเก็บเพิ่นก็ไอ้เวียงแล้วก็นี่แหละสางอยู่จังซี่แหละครับนี่
นี่ครับ เบิ่งสิละ
ตัดไว้ๆอยู่นี่แหล้ว จังได๋ก็ฝากพี่น้องติดตามครับพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอลครับทาง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วครับมีสองช่องทางคือเก่าแล้วครับ ให้พี่น้องติดตามครับสิได้เห็นวิธีการทำงานครับอยู่อิสราเอล ว่าซุมเฮาเฮ็ดงาน แบบใดใช้ชีวิตแบบใดเนี่ยกินอยู่แบบใด
บ่ได้บ่ได้ท่านได้มากกับข้าวมากครับ
อ่าผู้ใดที่สิมาก็ฝากมาเบิ่งครับเพื่อได้เป็นแนวทางในการมานะครับเพื่อตกสวนบักม่วง นี่แหละคือวิธีการ ตัดจงขวัญไว้นิดนึงเนาะไอ้เวียงเนาะ
แม่น
เพิ่นให้จงขวัญไว้ครับ
พอได้มันบ่มียางถ้าถ้ามีมันหลุดออกมันสิเป็น
อืมยาง ยางมันสิออกหน่อยเนาะ
ครับยางมันสิออกมัน
ถ้ายางมันถือบักม่วงถือหน่วยมันแล้วมันสิบ่งาม
มันสิบ่งามครับ
เพิ่นว่า
เรียนรู้ต่างจากเรียนรู้ไปเลย
ครับ
การเกษตร
เอาอย่าเอาแต่เงินครับเอาความรู้กลับบ้านเฮานำ
แม่นความรู้ไปนำกลับบ้านเฮา เอาแต่ เงินกัน
เอาแต่เงินก็ได้แต่เงินครับ
ได้เงินครับ
ความรู้บ่ได้ดอก
ความรู้บ่ได้ ต้องเบิ่งการทำของเขานำว่า เขาเฮ็ดจังใด เฮ็ดไปตามขั้นตอนที่เขาบอก จังได้จางบอกเขานี่ล่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนครับฝากพี่น้องติดตามครับพ่อบ้านใจกล้าบายอิสราเอล สำ
บาย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ